รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
ร่วมกับ บริษัท เอสแอนด์ซีเอ็มโพเรียมจำกัด
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
โดย ชิมไปบ่นไป
อาจจะมีหลายช่อง
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
แต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ ในรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบห้าแน่นอนครับ อยู่กับผมนะครับ ผมก็จะแนะนำความอร่อยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน หรือว่าผมจะไปเดินตลาดที่ไหน และก็เชฟของผมเนี่ยจะรังสรรค์เมนูอะไร ติดตามชมกันให้ดีนะครับ และช่วงแรกนี้ยกโขยงติดดาว จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน ไปชมกันเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่าหกสิบปี
อ้าวและเมนูอร่อยๆในวันนี้ที่ผมจะแนะนำมาจากร้านนี้เลยครับอิซากายะซามูไร
สวัสดีครับผมกุกัสนะโกไสยกานนท์นะครับเป็นหุ้นส่วนทางร้านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สุนีเป็นผู้จัดการร้านสาขานวลจันทร์ค่ะ
แล้วร้านของเราเนี่ยมีทั้งหมด ห้า สาขานะครับสาขาที่หนึ่งอยู่ที่นวลจันทร์สาขาที่สองอยู่เจริญนครสาขาที่สามอยู่พระรามสามสาขาที่สี่อยู่อุดมสุขนะครับแล้วน้องใหม่สาขาใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตตัวเมืองเลยครับทางร้านเรา เป็นอาหารสไตล์อิซากายะนะฮะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับก็มีหลากหลายเมนูครับผมเมนูที่แนะนำเมนูแรกนะครับเป็นปีกไก่
เทบาตากิ
ครับราดซอสทาซอสนะครับ
ปีกไก่เทบะนะครับ นี่ อ่ามีซอสของเขานะครับโรยด้วยงานะครับไอ้นี่พิเศษยังไงครับพี่
ปีกไก่อันนี้จะมีรสชาติ มีหวานมีเค็มนะครับแล้วก็ทางไก่ก็มีความกรอบนะครับก็มีงาโรยก็มีความหอมของงาขาวด้วยนะครับก็ทานแล้วจะ ติดใจครับส่วนราคาปีกไก่เนี่ยนะฮะก็ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ
อ่าโอเคลองลองนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่าทานอยู่คนเดียวเลยนะครับตอนนี้ ปีกไก่ทอดครับ ทอดมาได้ดีเลยครับ ผมคิดว่าพอเวลากลับบ้านมาแล้วอ่ะของทอดอะไรเงี้ยมันชอบชืดชอบแบบว่ามันเหมือนจะดูเซ็งๆดู จะจะดูแบบหืนๆแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่เลยนะครับ ถือว่าทอดมาพอดีนะครับ โอ้โห ถือว่าที่เด็ดนะครับ เพราะว่าเขามีซอสของเขาด้วยนะครับปีกไก่เทบะซากินะครับ ซอสเขาอร่อย แล้วก็ทอดอร่อยด้วยนะครับ ได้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 ต้องสั่งครับ
เมนูต่อไปนี้นะครับเป็นอ่าไข่ห่อปลาไหลนะครับ ข้างในจะเป็นปลาไหล มีซอสเป็นเทริยากินะครับ ก็มีความหวาน มีความอ่านุ่มของอ่าตัวไข่ที่ห่อแรปอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ปลาไหลนี้ก็ อร่อยมากครับ เพราะมีตัวซอสเป็นสูตรลับของทางร้านเลยครับ
ปลาไหลห่อไข่นะครับไข่หวานอุ้ย น่ารับประทานมากๆเลยครับผมขออนุญาตครับทำพาม เฮ้ยโอ้โหเกือบลืมนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผิดหลักนี่นี่อย่าลืมครับนี่ครับต้องมีครับแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขออนุญาตชิมเป็นคำๆนี้ก่อนเลยดีกว่าปลาไหลไข่หวานอืมโอ้ยแน่นๆเลย นะครับปลาไหลเขาดูชั้นบรรยากาศเอ้ยดูชั้นของเนื้อปลาไหลแล้วนะครับมีมัน แทรกออกมาแบบนี้ ท่าทางจะฉ่ำ คำเดียวแน่นๆเลยครับบอกได้เลยว่า ไข่ที่โลมาครับก็แน่นนะครับรสชาติไม่หวานจนเกินไปนะครับก็เนื้อปลาไหลนะครับที่แทรกด้วยมันแบบนี้นะครับมันมีความมันอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อปลาไหลอ่ะมีการกิวไฟมานะครับก็มีความหอมของเนื้อปลาไหลที่สะดุ้งไฟนิดๆนะครับเจอไข่โอ้โหคำนี้ถือว่าสุดยอดครับต้องสั่งครับเมนูนี้นะครับ อะไรต่อดีครับพี่
เมนูนี้นะครับเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับ เนื้อเราก็เป็นเนื้อจากออสเตรเลียนะครับ เอามาผัดราดซอสสูตรลับของเรานะครับ แล้วก็มีกิมจินะครับ เป็น ทานคู่กันไป แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นเป็น on top อยู่ข้างด้านบนนะครับ ส่วนราคาอันนี้ก็เป็นราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทครับ
ข้าวหน้าเนื้อนะครับ ก็มีกิมจิด้วยนะครับถือว่าเด็ดเลยนะครับนี่ครับข้าวหน้าเนื้อนะครับเสิร์ฟคู่กับกิมจิ เนื้อเขานี่หอมมากๆนะครับผมข้าวหน้าเนื้อนี่แล้วก็ซอสก็อร่อยนะครับ แล้วก็กิมจิมาตบท้ายอีกนะครับถือว่าทีเด็ดเลยนะครับ นะครับกิมจิของสูตรทางร้านนี้นะครับก็ไม่แบบ เปรี้ยวหรือเผ็ดหรืออะไรจนเกินไปนะครับเป็นกิมจิที่กลมกล่อม รสชาติคนไทยนะครับ ก็เจอข้าวหน้าเนื้อโอ้โหต้องสั่งครับร้านนี้ครับอิกาซายะซามูไรนะครับที่ร้านนอกเหนือจากเมนูสามอย่างนี้มีอะไรอีกบ้างครับพี่
ครับผม อ่า เมนูต่อไปนะครับเป็น Rainbow Roll นะครับ อ่า มี on top เนี่ยเราจะเป็นปลาสามชนิดนะฮะ มีปลาทูน่า ปลาแซลมอน แล้วก็ฮามาจินะครับ ส่วนด้านในอ่ะจะมีไข่ มีแตงกวา แล้วก็ปลาไหลอยู่ด้านใน แล้วก็มีซอสหวานข้างในอีกทีหนึ่ง แล้วก็ on top อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ไข่ปลาแซลมอนนะครับ ส่วนราคาเมนูนี้นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ เมนูนี้เป็นยำเนื้อย่างนะครับสไตล์ญี่ปุ่นครับผม ก็เป็นเนื้อย่างจาก อ่า ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ดิบของญี่ปุ่นนะครับ สามารถทานดิบได้เลยนะฮะ แล้วก็มี อ่า เลมอนนะฮะ อ่า เสริมความเปรี้ยวหวานเข้าไปได้อีก แล้วก็ราดด้วยซอสนะครับ จะมีความกลมกล่อมอร่อยมากครับ ส่วนเมนูสุดท้ายนี้นะครับ เป็นยากิราเมงครับ ก็จะมีหมูชาชูนะครับ มีไข่ต้ม อ่า ไปดองกับซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ มีความกลมกล่อมมากนะครับ แล้วก็มีผักต่างๆนะครับ ส่วนเด็ดสุดเนี่ย อ่า เป็นราเมงเนี่ย อ่า ราเมงสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ผลิตจากโรงงานญี่ปุ่นนะครับ มีความอร่อยมากนะครับ แล้วผัดด้วยซอส โอ้โห กลมกล่อมอร่อยมากครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะฮะ อ่า เรามีทั้ง ห้า สาขานะครับ ก็มี อ่า ที่ อ่า นวลจันทร์ พระรามสาม เจริญนคร อุดมสุข แล้วก็น้องใหม่สาขาใหม่เลยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในตัวเมืองเลยนะครับ ก็เป็นสูตรโอซาก้าแท้ๆเลยนะฮะ แล้วก็สไตล์อิซากายะ อ่า ชอบร้านไหนสาขาไหน บ้านท่านใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นเลยครับ เพราะอาหารทุกอย่างเนี่ยมีราคาย่อมเยานะฮะ อาหารกลมกล่อมราคาถูกแต่อร่อยสูตรแท้จากโอซาก้าเลยครับ
อ่ามีอีกหลากหลายเมนูเลยนะครับกับร้านอิกาซายะซามูไรนะครับถนนรามอินทรานะครับโทรสั่งได้เลยนะครับก็พร้อมเสิร์ฟตรงถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับก็รับประกันความอร่อยนี่สุดยอดนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้านอิกาซายะซามูไรด้วยนะครับที่ส่งเมนูอร่อยๆมาให้ผมนะครับขอบคุณครับและช่วงหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวตลาดที่ไหนนะครับแล้วก็เชฟของผมเนี่ยจะรังสรรค์เมนูอะไรให้ผมได้ทานอย่าลืมติดตามชมครับตอนนี้ขอจัดการนี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ ยกโขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
โอ้โห เห็นของอยู่ตรงหน้าผมนะคิดถึงตลาดขึ้นมาทันทีครับวันนี้ครับผมจะพาไปทัวร์ทั่วตลาดที่ไหนไปชมกันเลยครับ
อรุณสวัสดิ์ชาวยกโขยงยกขยี้ทุกท่าน ยกโขยงวันนี้มีตลาดสดประจำจังหวัดมาแนะนำคุณผู้ชมกันนะคะ โดยครั้งนี้เราไปที่ดินแดนแห่งขุนเขาและท้องทะเลอย่างจังหวัดพังงาค่ะ โดยที่จังหวัดพังงามีชื่อเก๋ๆว่ากราภูงา โดยมีที่มาจากชื่อจังหวัดพังงาเดิมว่าชื่อเมืองภูงา ตามชื่อเขางาหรือเขาพังงานั่นเอง โดยตลาดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ในการดูแลของเทศบาลเมืองพังงา ในตลาดมีศูนย์อาหาร อาหารสดค้าขายเต็มไปหมดพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกท่าน ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวพังงา ก็อย่าลืมแวะเข้าไปหาอะไรลองท้องที่ตลาดกราภูงาแห่งนี้กันนะคะ ของอร่อยเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะและก็ถึงเวลาที่เชฟปึ้งจะทำเมนูอร่อยอร่อยจากปากซอยกันแล้ว วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้เมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยของผมวันนี้ เป็นเมนูกะหล่ำปีนรกครับผม ส่วนผสมของผมก็คือง่ายๆเลยครับ มีกะหล่ำปีกระเทียม แล้วก็น้ำพริกนรกครับ ตราพันท้ายนรสิงห์ครับ ปกติแล้ว กะหล่ำปีจะผัดน้ำปลา แต่นี้ว่าก็ทานไปก็จะเบื่อ ตอนนี้จะเปลี่ยนรสชาติใหม่ครับผม วันนี้จะใส่เป็นน้ำพริกนรกแทนครับผม ส่วนผสมก็ง่ายๆครับผม ก่อนอื่นผมก็จะตั้งกระทะให้ร้อนครับ ผมก็จะใส่ ผมเตรียมกะหล่ำปีแช่น้ำไว้แล้วครับผม แล้วก็ผมก็จะใส่น้ำพริกนรกลงไปเลยครับผม อันนี้ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อย ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยครับผม อันนี้ใส่ไปใส่ไปเลยครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ แล้วก็ผมวันนี้ผมใช้กระเทียมครับ ผมสไลด์มาเป็นแผ่นๆครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสเล็กน้อยครับผม แล้วก็น้ำซุปลงไปครับผม น้ำซุปเล็กน้อยครับ ผมตั้งกระทะร้อนเดี๋ยวผมผัด ไม่ถึงหนึ่งนาทีเสร็จครับ เป็นเมนูง่ายๆครับผม โอเคน้ำมันก็รอทุกอย่างร้อนผมก็พร้อมเลยครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบอาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ ตื่นก็ยกกันไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
อันนี้ผัดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผัดนานแล้วมันจะเหี่ยวมันจะหลด อันนี้ผมผัดแบบกรอบๆแต่รับรองสุกนี่ครับผม
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
เรียบร้อยแล้วครับ
ตื่นก็ยกกันไป
เมนูกะหล่ำปีนรกครับ
ยกโขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไป
เคล็ดลับความอร่อยจากซอยง่ายๆของผมวันนี้ครับผม
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
เอาละครับเราใส่พระเอกของเราลงไปแล้วนะครับมันกุ้งเสวยนะครับตราพันท้ายนรสิงห์
ครับผม
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อย
ปลากระป๋องนี่สุดท้ายเลยเหรอครับ
ไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สุดท้ายครับผม คือเคล็ดลับครับวันนี้ผมใช้กระทะเหล็กจริงๆนะครับ
สาย
ผมจะไม่ใช้กระทะอลูมิเนียมหรือกระทะเทฟลอนครับ
ทำไมครับ
กระทะเหล็กนี่มันมันทนความร้อนได้สูงแล้วก็ผัดแล้วหอมหอมเกรียมหอมไหม้กระทะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะครับ
อ๋อ
ชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงครับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับอยู่กับเชฟปึงสวัสดีครับ
ครบ
สวัสดีครับ
เอาละครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องรักษาระยะห่างนะครับผมขออนุญาตคุยกับเชฟปึงผ่านมอนิเตอร์นะครับทั้งๆที่เราอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับเพื่อตามมาตรการป้องกันโควิด
ครับ
สิบเก้า นั่นเองนะครับผมเชฟปึงครับวันนี้เมนูอะไรครับ
เป็นเมนูโควิดจริงๆครับผมเพราะว่าไปไหนไม่ได้ครับ
ฮะ
ผมก็เลยเอาเมนูที่อยู่ในบ้านครับปลากระป๋องครับวันนี้ผมเอาปลากระป๋องมาเป็นมาทำข้าวผัดครับ
อ่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับล็อกดาวน์แล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องอยู่กับบ้านกันนะครับ work from home ด้วยนะครับไม่รู้จะทำเมนูอะไรง่ายๆครับวันนี้ใช้ปลากระป๋องนั่นเอง
ครับ ครับผม ครับผม
อ่านะครับผมวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ครับผม วัตถุดิบผมก็ใช้ปลากระป๋องที่เก็บไว้นานๆแล้วครับผมแล้วก็หอม
ครับ
มะเขือเทศกระเทียมต้นหอมไข่ไก่และข้าวสวยแต่พอดีว่าที่บ้านผมมี มันกุ้งเสวยตาพันท้ายนรสิงห์ครับผมก็เลยเอามาช่วยเพิ่มความอร่อยของข้าวผัดครับ
โอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าพันท้ายนรสิงห์ของเรานะครับครบเครื่องจริงๆนะครับมีติดบ้านไว้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเริ่มเลยครับเชฟครับ
ครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้งกระทะร้อนครับจะผัดข้าวก่อนครับ
อ๋อผัดข้าวก่อนเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ่าครับ แล้วอย่างอื่นมันเหมือนจะสำเร็จกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม เอาของที่มีในตู้เย็นเลยครับ
อ่าเป็นเมนูโละตู้เย็นก็ว่าได้นะครับ
ครับผมล้างตู้เย็นครับล้างตู้เย็นครับ
<laughs> อ่าครับรับรองความอร่อยนะครับผมก็มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วมีมันกุ้งนะครับ
ครับผม
ต้องยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์เท่านั้นนะครับอร่อยจริงๆครับ
อันนี้ผมจะผัดไข่กับข้าวให้หอมก่อนครับ
ครับผม ต้องปรุงรสไปเลยฮะ
อันนี้ผมก็จะใช้แค่น้ำตาลเล็กน้อยครับเพราะว่าปรุงรสนี้ผมมีมันกุ้งเสวยที่ปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
เราจะชูโรงด้วยมันกุ้งเสวยนะฮะ
ครับผม
เชฟปึงครับ
ครับผม
ขอคำแนะนำหน่อยครับข้าวผัดเนี่ยต้องต้องเป็นข้าวแบบไหนครับถึงผัดแล้วจะเป็นแบบเม็ดสวยแบบนี้ครับ
สำหรับวันนี้ผมใช้เอ่อข้าวหอมมะลิครับแต่ว่าเวลาหุงข้าวเนี่ยผมก็จะลดน้ำลงไปหน่อยครับผม
ลดน้ำคือลดปริมาณน้ำ
ใช่ครับผม
นะครับให้ให้เม็ดมีการแข็งตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม
ไม่แฉะจนเกินไป
ครับผม
อ่า <laughs> ครับ
ตอนนี้ไข่เริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่หัวหอมครับ
อ่าผัดจนได้ที่แล้วนะครับไข่เซ็ตตัวแล้วครับสุกแล้วแล้วก็ใส่
แล้วก็มะเขือเทศครับ
หอมใหญ่มะเขือเทศ
ครับผม แล้วก็คลุกให้ทั่วครับ
ผัดเป็นข้าวผัดก่อนนะฮะ อ่าเคล็ดลับนะครับถ้าจะทำข้าวผัดเดี๋ยวหุงให้น้ำน้อยหน่อย
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็จะใส่มันกุ้งครับ
เอาละครับเราใส่พระเอกของเราลงไปแล้วนะครับมันกุ้งเสวยนะครับตราพันท้ายนรสิงห์
ครับผม
ปลากระป๋องนี่สุดท้ายเลยเหรอครับ
สุดท้ายครับผม คือเคล็ดลับครับวันนี้ผมใช้กระทะเหล็กจริงๆนะครับผมจะไม่ใช้กระทะอลูมิเนียมหรือกระทะเทฟลอนครับ
ทำไมครับ
กระทะเหล็กนี่มันมันทนความร้อนได้สูงแล้วก็ผัดแล้วหอมหอมเกรียมหอมไหม้กระทะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะครับ
อ๋อ คือสามารถใช้ความร้อนได้มากเลยนะครับในการผัดข้าวนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นเป็นแบบกระทะเทฟลอนมันก็จะ
มันไม่อร่อยครับเพราะเปิดแรงไม่ได้นะครับกระทะเทฟลอนเนี่ย
มัน อ่ามันมันต้องมีแบบว่าข้าวมันต้องมีความไหม้ไหม้หน่อยเนาะ
ครับผม
มันถึงจะมีความหอมนะฮะ
อันนี้ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ
อ่าครับปรุงรสสำคัญนะครับดูให้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วอร่อยที่ตัวมันกุ้งอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับบางที่นะครับไปสั่งข้าวผัดโอ้โหข้าวผัดแฉะมากนะครับนั่นเกิดจากเป็นข้าวน้ำเยอะนะครับก็
ครับผมเดี๋ยวผมก็ใส่ปลากระป๋องแล้วครับตอนนี้
เอาละครับใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วครับคุณผู้ชม
ครับผม
นะครับ โอ้โห เมนูง่ายๆครับแต่น่ารับประทานมากๆเลย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับโอ้โหหอมทะลุแมสนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยท้องร้องจริงเลย
ปกติเขาเอามายำอย่างเดียวก็เบื่อแล้วครับตอนนี้ผมก็มาผัดบ้าง
เบื่อ เบื่อแล้วครับกับเมนูเอาปลากระป๋องมายำนู่นยำนี่นะครับวันนี้เราเป็นข้าวผัดปลากระป๋องมันกุ้งนะครับปกติไปทำตามตลาดนะครับแล้วผมก็จะมีนมหนองโพแจกให้พ่อแม่พี่น้องที่มายืนดูเราด้วยนะครับแต่เนื่องจากโควิด
ครับ
สิบเก้า ครับทำให้เราไปตลาดไม่ได้นะครับเราก็เลยแจกนมหนองโพไม่ได้แต่สัญญาไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าหมดไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เมื่อไหร่นะครับเราจะลงตลาดไปทำอาหารพ่อแม่พี่น้องได้ชิมกันแล้วก็แจกนมหนองโพด้วยครับสัญญาเลยครับ จะทำการจัดจานแล้วนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้นะครับ work from home นะครับอยู่กับบ้านนะครับบางท่านก็ก็ต้องดูแลลูกในการเรื่องของออนไลน์ด้วยนะครับดูแลลูกตัวเองในการเรียนออนไลน์ก็เครียดนะครับก็สั่งอาหารมาอาหารก็จะจืดชืดบ้างนะครับกลับมาทานที่บ้านก็รู้สึกไม่อร่อยทำอาหารเองที่บ้านก็นี่ครับเมนูเด็ดๆง่ายๆนะครับแนะนำคุณผู้ชมกันนะครับแล้ววิธีการจัดจานจะทำไงให้มันเหมือนร้านอาหารนะครับเพิ่ม อรรถรสในการที่คุณจะได้ทานอาหารนะครับก็นี่ฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนู
ข้าวผัดปลากระป๋องครับ
นี่
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดิน
โอ้โห วัตถุดิบง่ายๆนะครับมาเป็นเมนูแบบนี้ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนี่ครับเอาไปทำตามกันได้เลยครับคุณผู้ชมนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้โอกาสเราในการแนะนำเมนูอร่อยๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟปึงด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับอย่าลืมติดตามชมนะครับยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบนะครับเวลาเดิมนะครับพบกับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มและเชฟปึงนะครับครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรเด็ดๆฝากคุณผู้ชมกันนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้ววันนี้ผมกับเชฟปึงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ